อยู่ข้างหลังเต็มอยู่ โอ้แบบ สนุกสนุกม่วน ครับลงคนครับ ลงเลย แล้วคน
แจ้งปะ
ครับใช่
นี่ไหมมันสว่าง
มันก็
แจ้งแจ้งแจ้งโอเค
กล้องอยู่
อ่าพอดีพอดีโทษนะ
สวัสดีครับ ก็งานวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ทางคุณพ่อหมอนัทแล้วก็หมอนัทนะครับ ก็ได้มอบเงินสด 10,000 บาทนะครับ ผ่านจ่าเอ็มนะครับ มาให้ลุงพลนะครับ ครับให้ลุงพลใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ทำบุญนะครับ เอาให้ลุงพลนะครับ
ใช้ส่วนตัว
ใช้ส่วนตัวครับ
ครับครับเอาไปใช้ส่วนตัว
ก็ขอบคุณหมอนัทพร้อมครอบครัวนะครับ ที่ส่งมอบ เงิน 10,000 บาทนะครับ ผ่าน เอ็มมูนายนะครับ แล้วก็จ่าอาร์ตนะครับ มาเป็นเพื่อนร่วมกันนะครับ ก็เป็นสักขีพยานในการ มอบเงินให้ลุง 10,000 บาทนะครับ ลุงก็จะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปสมทบทุนสร้างนะครับเจ้าปู่ยศสุวรรณคานะครับ ย่าประภาเกตนาคีนะครับ ก็ ขอบคุณหมอนัทนะครับ ก็ขอให้หมอนัทมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอให้ หมอนัทนะครับพบแต่โชคนะครับพบโชคพบลาภเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆขึ้นไปนะครับ และก็สิ่งสำคัญนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ ขอบพระคุณทางหมอนัทนะครับ ที่ ได้ส่งมอบความสุขให้กับคน อีกนับพันนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ผมเองกับ ทางจ่าเอ็มแล้วก็ทางยูทูบเบอร์นะจ่าอาร์ตนะครับ ก็ได้จัดแจงเจ้าหน้าที่นะครับอปพลนะครับ10 นายและตำรวจอีกประมาณ6 นายนะครับ ก็ได้มอบค่าตอบแทนต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่หมอนัทสั่งนะครับ ก็มีเงินส่วน ตัวลุงเพิ่มให้อีกนะครับก็เพิ่มเข้าไปในซองนะครับ เพื่อที่ ให้ความอนุเคราะห์ ช่วยกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะมี เรื่องดีๆอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นนะครับ ที่บ้านกกอกอีกนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผ่าน น้องเอ็มมูนายนะครับ แล้วก็จ่าอาร์ตนะครับ ที่เป็น ธุระนะครับ เป็นธุระให้ทุกอย่างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ส่ง ได้มอบผ้าห่มนะครับผ้าห่มทั้งหมดนะครับ ที่จำนวนที่จ่าอาร์ตนำมานะครับ
600 600 ชิ้น
600 ชิ้นเนาะครับก็ประมาณ600 ชิ้นนะครับ
ประมาณ 600
เหมือนกับ ตอนแรกผมบอกว่า300นะครับ ก็แจ้งนะครับ ก็ประมาณ600 ชิ้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มันก็รวมกันครับ
ครับผม ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นวัตถุมงคลนะครับ ก็ได้ส่งมอบให้กับ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะนำติดตัวไป ให้ปกปักรักษาตัวเองนะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณหมอนัทมากๆนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีอีกครับ สดๆร้อนๆนะครับ
สดๆร้อนๆเลยครับ
อันนี้ให้ปู่นะครับ เป็น ซื้อยานะครับ
ครับ
ด้วยความห่วงใยจากหมอนัทและคุณพ่อนะครับ2,000 บาทนะครับ
ครับ
มอบให้ปู่ผ่องนะครับ ผ่านลุงพลนะครับ
ก็นี่คงจะเป็นอีก ความสุขหนึ่งนะครับ ที่หมอนัทได้มอบให้กับพ่อนะครับ ซึ่งเมื่อวาน พ่อก็มีอาการหอบหืดขึ้นนะครับ เนื่องจากพ่อไม่ได้รับยาพ่นมาเป็นเวลาเกือบเดือนนะครับ ก็ขอบคุณหมอนัทอีกครั้งนะครับ ที่มอบ เงินจำนวนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมอบให้ปู่ต่อไปนะครับ ให้พ่อต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ก็สวัสดีครับเดี๋ยว
โอเคครับ
ขอบ
หมอนัทฝากว่าเดี๋ยวจะทำบุญกับลุงเรื่อยๆนะต่อไปนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ